สวัสดีครับ ผมชื่อเจฟ ชูเมตผู้จัดการฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ Durables ผมเป็นหนึ่งในวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเครื่องกรองน้ำ อีสปริง เราได้รับคำถามมากมายเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพของเครื่องกรองน้ำ อีสปริง ดังนั้นผมจึงขอให้กอร์ดอนเพนิงกาพาเราไปชมเบื้องหลังการทดสอบในห้องนี้ครับ เรามาชมการทดสอบ อีสปริง ที่มีอยู่หลากหลายวิธีกัน เพื่อให้มั่นใจในประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือระดับสูงสุด เราทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่อง อีสปริง ในสภาวะปกติและเร่งความเร็ว รวมถึงปริมาณการกรองน้ำของไส้กรองคาร์บอน E3 เมื่อใช้งานเป็นเวลา 1 ปี นอกจากนี้เราได้ทดสอบการเปิดปิดและการไหลของน้ำผ่านเครื่องเป็นเวลานานกว่า 500 ชั่วโมง ซึ่งเทียบกับการใช้งานเป็นเวลา 10 ปี ในห้องควบคุมสภาวะแวดล้อม เราทดสอบการทำงานของเครื่องในสภาวะความชื้นจากระดับต่ำสุดไปจนถึงสูงสุด เครื่องจ่ายน้ำของเราจะทำการทดสอบหัวต่อเบี่ยงทิศทางน้ำและก๊อกน้ำเสริม มอเตอร์หมุนเปิดปิดหัวต่อเบี่ยงและก๊อกน้ำมากถึง 52,000 ครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าอุปกรณ์เหล่านี้ทนทานต่อการใช้งานเป็นเวลายาวนาน การทดสอบทุกครั้งในห้องปฏิบัติการนี้ เพื่อจำลองประสบการณ์จริงของผู้ใช้ตลอดอายุการใช้งานของเครื่องกรองน้ำ อีสปริง เราจำลองการทดสอบเหล่านี้ภายใต้ระบบไฟฟ้าและแรงดันน้ำแบบต่างๆ รวมถึงสภาพอากาศที่แตกต่างกันไปตั้งแต่ร้อนไปจนถึงหนาว เป้าหมายของเราคือการค้นหาและแก้ไขปัญหา เพื่อที่ลูกค้าจะไม่ต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ เราจะเชื่อก็ต่อเมื่อเราได้เห็นด้วยตาของเราเอง ด้วยความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพที่ได้รับการพิสูจน์แล้วของเครื่องกรองน้ำ อีสปริง เครื่องกรองน้ำ อีสปริง จาก Amway